มีหรือเปล่าอ่ะ
ก็คิดได้หลายอย่างค่ะ
เอาคิดยังไงกี่อย่างคุณบอกมาได้หลายอย่าง
ก็มีทั้งที่ประชาชนมองว่า
อะไร
ผู้ก่อการทำเองกับ
ใครทำเองใครทำเองคุณจับให้ได้ดิคุณพูดอย่างนี้ฮะพูดได้ไงวะฮะ
ภาครัฐจัดให้มา
ใครทำเองพูดไงพูดไงใครใครทำเอง
อ๋อไม่ค่ะหมายถึงเป็น
คิดก็ไม่ได้ ผมเป็นคนรักษากฎหมายไปทำเองบ้าแหละเออพูดอย่างนี้เสียหาย
ใจเย็นนะใจเย็น
เออ แล้วไงอ้าว
แล้วไงไปวงแตกไป
บางบางที สื่อเนี่ยเขาก็อยากจะซักลงไป
ซักยังไงซักนี้ได้ไงซักนี้ไม่ได้พี่เสียหายครับ
ท่านใจเย็น
แล้วผมเป็น เป็นผู้รักษากฎหมายแล้วถามว่าผมเนี่ยจะไปทำเองเออมีที่ไหน
สถานการณ์ตอนนี้มันเพิ่มขึ้นหรือมันเบาลง
เบาลงพี่ถ้าไม่เบาลงมันก็จะสงบอย่างนี้ไหมพี่ต้องสงบสงบต้องดูผมก็ดูหมดนะ ถ้าผมไม่ดูหมดนะผมจะจับไอ้คนที่มันนั่นได้เหรอผมยังมีผมมีคนเฝ้าหมดนะทุกที่อ่ะ เดี๋ยวผมจะให้ไปเฝ้าไอ้คนนี้ โอเคครับเอา อืมถามอย่างนี้เอ้ย